เพราะว่านี่เขาไปเดี๋ยวอยู่ กินดีเลย บอกพี่ก็เรื่องเขาเขาบอกพี่เรื่อง นี่บอกพี่
พอแล้ว พอแล้วสนุก
โอ้ยจะได้ก็ยังให้ใส่จะได้ก็ยังให้เฮียถึงหมวกกูเด้อ
โอ้ยมัน
นี่ มันเปียกหมวกนี่ต้องเปียกหัวเลย
นี่บ้างเกิน
มันจะเสียบดิ เฮ้ยมึงกินข้าวบ่เนี่ย
อย่าในใส่กระปุ่นกับเจ้าอีกรู้นี่ บ่แล้วหรอกนะ มา ไปปลาผู้ละหยิบ เออ
มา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 
มาไป ปูมันเมื่อยไปเล่นน้ำมันน่ามาสั่นแห้งเมื่อยพวกเรา
จะไปบ่
ปลาบ่ได้
ไปขี้ ไปขี้เด้อ จะเด็กยังไปอื่น
คนไหนเห็น
ได้เนาะเขาโปรโมทแข่งใหม่ ก็จะคือปืนวัฒนธรรมเก่าเนี่ย
อืม
เขาอย่างนี้เป็นตำนาน ว่าจะเป็นตำนานก็คือพระเจ้าอยู่หัวเรามานั่งสิบเด็กอยู่หัน อันผู้เอาเพชรให้พระเจ้าอยู่หัวก็พระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่หัว
บุญแห่งนี้
อืม แล้วหรือว่า อาตมาขอตกได้ไหมแต่
อาตมา
ว่าว่าไม่ยังว่ายังพระเจ้าขอตกได้ไหมพระเนี่ยเราบอกว่า
ข้าพเจ้า
คือว่า
มันจะไปกว้างเงินให้บ่เขามา
เออมันก็คืออยู่ในหัวพระเจ้าอยู่หัวเราก็เอาเงินมาเอ้าเราก็เล่นเนี่ยพวกงานกัน
เออ เห็นผู้ชายอยู่ในเงินนี่บ่
เออนี่เห็นรู้ใจนี่นี่ยังว่ามันเป็นตำนานมากนะ อย่างที่เพื่อนมันก็มีตำนานมากด้วยกันนะคือกันนะครับ ก็เป็นยังกว่า ไอ้น่าที่ว่า มีรถนำขบวนที่ไฟแดงนั่นนะ
อืม
แต่อันแต่อันแต่ข้าพเจ้ายังจอดติดไฟแดงนะพวกท่านเป็นอะไร เออมันเป็นตำนานมากเลยหมดละ
เดี๋ยวมึงเห็นป่าไล่กี่ศพเถอะ
ไม่รู้
เฮ็ดงานอยู่ บางหัว ที่มาเติมน้ำมันเสื้อ เต็มหมวกกันน็อกแน่ รถคันนี้เจ๋เลยครับ บั้นบั้นบั้นเสียงรถ
ที่ว่ากูเน้นน
มันจะไปนะวะ ป่าใส่ไง เราใจอยู่ไหนวะ
ำห่วย เจ้าเจ้าก็ต้องเอาแล้วเนาะ
ใจเรา
อืม ก็แดงเป็นยาน บอก
จำแม่น
อืม
เห็นลงสี
มันจะเป็นไปแต่เดียว
ไม่เกี่ยว